เชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมจตุพรพรหมพันธ์ บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา นายศิริโชคโสภา วอลเปเปอร์เนี่ยนะครับ
ขอโทษ
ได้กล่าวพาดพิงกับผม ในหลายประเด็น
ท่านจตุพรครับท่านท่านทำอะไรนะครับ
ใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน
โอเคครับเรื่องอะไรนะครับ
หลายประเด็นครับและผมจะเรียงแต่ละประเด็น ประเด็นที่หนึ่งครับ
กรุณา ช่วยช่วยสรุปหน่อยนะครับ ครับ
เรื่องของบริจาค นายศิริโชคโสภา กล้าเอาอะไรมาเป็นเดิมพันบ้าง ผมพ่อคนไทยแม่คนไทย แตกต่างจากคุณศิริโชค ผมมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ น้ำจะจำนวนกี่แพ็คผมไม่เคยไปนับไม่เคยใส่ใจอะไร เพราะผู้บริจาคคือคุณอนันต์เป็นนักธุรกิจ เป็นเศรษฐีเขาพร้อมจะแสดงตน พร้อมจะนำหลักฐานมาจะมีเหตุผลอะไรล่ะครับ ผมไม่เคยใส่ชื่อของผมไปบริจาคใครใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้พิสูจน์ได้มีตัวตนเขายังมีความรู้สึกเสียใจเลยว่า เรื่องนี้ที่เขาเพียงแค่ต้องการบริจาคผ่านผมนั้น ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับกระผม ใครทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ชั่วช้าเร็วทรามแล้วนะครับถ้าคิดจะไปเอาน้ำจากสบพ ผมมีหน้าที่เอาของบริจาค ไปมอบให้กับสบพ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเป็นเงินแต่ว่าไม่เคยที่จะเอาของจากสบพไปดำเนินการใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นที่นายศิริโชคกล่าวหาเนี่ยจึงเป็นความเท็จและเป็นความเท็จที่ใช้ไม่ได้ ประเด็นที่สองครับ ที่บอกว่าน้ำท่วม พวกผมหายไปไหน ก็พวกผมตะเวนไปเที่ยวระดม เชิญชวนพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เฉพาะไปที่เชียงราย ไปอุดรธานีไปจังหวัดเลย ไปจังหวัดสิงห์บุรีไปจังหวัดสกลนครไปทั่วไปหมดแล้วครับ เราเป็นสสเนี่ยครับ มีพี่น้องเสื้อแดงเต็มไปหมดก็ไปเชิญชวนเขาบริจาค ข้าวสารเนี่ยครับหลายพันตันสิ่งของเต็มไปหมด แม้กระทั่งเพื่อนพ้องพี่น้องอยู่ข้ามประเทศมาเลเซียยังบริจาคน้ำผ่านมา เพราะว่าเขาก็รู้ว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นมานั้น มันต้องการความร่วมมือร่วมใจ ผมจะหน้าดำหน้าขาวหรือคุณศิริโชคจะหน้าตาอย่างไรนั้น มันไม่ได้บอกว่าใครจะไปทำอะไร ผมจะไปนั่งอยู่ในสบพได้ยังไง ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมก็ไปบ้างตามสภาพนี่แหละครับแต่ว่าไม่ได้มีอำนาจหน้าที่อะไร แต่ผมเรียนยืนยันว่าผมก็ทำตามอำนาจหน้าที่ของผม พี่น้องมวลชนประชาชนเนี่ยนะครับของพวกผมนี่ระดมนะครับสิ่งของมากมายที่เหลือที่ไปสวพเนี่ยคือไปช่วยบรรจุสิ่งของคนมันมีจิตใจอกุศลเนี่ย เที่ยวซอกแซกซอกแซกเหมือนไปพบกับวิกเตอร์บูธ ประเทศหายนะกันไปหมดแต่เวลานี้ก็ยังไม่สำนึกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่ผมไป
ท่านจตุพรครับมีประท้วงครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับบุญยอดสปริงไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมคิดว่าท่านประธานคงจะต้องกำหนดเวลานะครับ ว่าการใช้สิทธิพาดพิงเนี่ยจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ เพราะอภิปรายเนี่ยยังถูกกำหนดเวลาแต่นี้พาดพิงเหมือนกับจะอภิปรายใหม่อีกรอบครับแล้วก็ไปเรื่องอื่นๆต่อไปท่านประธานต้องควบคุมครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
สั้นๆครับท่านประธานครับ
ครับครับช่วยช่วยสรุปสั้นๆนะครับ
ผมไปเชียงราย ไปอุดรไปสกลไปเลยหรือไปที่ใด นี่คุณยังมีหน้ามาต่อว่าผม หัวหน้าคุณไปมันดีฟเนี่ยผมก็ยังรอฟังจนถึงป่านนี้ว่าที่ไปศึกษาปัญหาน้ำท่วมเนี่ย หายไปไหนล่ะครับนี่รอฟังอยู่ ผมไปประเทศไทยผมก็ไปตะเวนดิครับ ส่วนที่ประเด็นต่อมาก็คือว่าการไปเชียงรายผมก็ไปกับพี่น้องแสดงชวนไปเนี่ยผมก็มีหน้าที่ไประดมความรู้สึก ให้พี่น้องมีอารมณ์ร่วม การจัดรายการโทรทัศน์ที่ผมบอกเมื่อตอนกลางตอนที่ผมอภิปรายนั้นเนี่ย ถ้าพวกผมนั่งจัดเองผมไม่เคยพูดในประเด็นว่าใครจะรายงานอะไร เหมือนโทรทัศน์ที่พวกคุณกำลังเพิ่งเปิดเนี่ยช่องบลูสกายเนี่ย ก็ว่าไป ต่างคนต่างทำกันไป แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการกล่าวหาว่าที่ผมบอกว่า โชคดีที่น้ำท่วมที่ทำให้กระบวนการล้มรัฐบาลไม่ได้ ไอ้นี่เลยครับเกิดความเสียหาย ว่านายศิริโชคโสภานี่ฟังไม่ได้สับจับมากระเดียด เพราะเกมวันนี้มันได้พิสูจน์ชัดเจนแล้ว ใครล่ะครับที่บอกว่าหลังน้ำลดจะเกิดจราจรน่ะ นี่ผมเรียนรองนายกฝ่ายความมั่นคงเรียนไปยังพลเอกประชาพรหมนอก ไอ้ที่เตรียมการจะมาก่อการจราจรหลังน้ำลดเนี่ย รัฐบาลนี้ต้องจับขังซะบ้าง
ท่านท่านจตุพรกรุณาสรุปหน่อยนะครับ
นี่กำลังสรุปกับท่านประธานครับ
ดึกแล้วครับดึกแล้วครับ
การใส่ร้ายเพราะผมลำดับความ ว่ากระบวนการล้มรัฐบาลเนี่ย จะมีเกิดขึ้นเดือนธันวาคมผมก็เดินตามไปเส้นทางเกิดวิกฤตอันนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีคนไปจัดงานวันเกิดและพูดกันในวงสร้างกระดีกระดาขึ้นมาบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะอยู่ถึงกลางปี ผมนี่ตามสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกเลยว่าไอ้ที่บอกว่าโชคดีที่น้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่ แต่โชคร้ายที่ประเทศนี้มีคนทำให้น้ำท่วมไหม
ท่านจตุพรให้มีประท้วงอีกแล้วครับ
ผมก็นั่งฟังคนอื่นเขาได้ตลอดนะ แล้วทำไมเวลาที่ผมพูดฟังไม่ได้
ฮะ
นายศิริโชคแดกดันทุกนาทีผมยังฟังได้
ตอนตอนนี้ท่านหยุดก่อนนะครับครับเชิญฮะเชิญผู้ประท้วง
นี่ก็เป็นห่วงว่าปล่อยน้ำไปเดี๋ยวน้ำทะเลจะจืดผมจะบ้าตายอยู่เนี่ย
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาผมอรรถพร พลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์ ผมประท้วงท่านประธานข้อห้านะครับท่านได้ปล่อยให้ ท่านจตุพรใช้เวลาเกินสมควรและได้ใช้จินตนาการ
ถ้าน้ำกรุงเทพไปลงน้ำทะเล
ตามประสาคนมีเมียเยอะครับ ทำให้เกิดความเข้าใจที่ระส่ำระสายในบ้านเมืองเรื่องใครจะล้มรัฐบาลอะไรต่างๆซึ่งมันไม่มีมูลความจริงถ้าจะเกิดจราจลก็เกิดเพราะความด้อยประสิทธิภาพของรัฐบาลและเกิดทุพพิกภัยชาวบ้านก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ก็เป็นเรื่องของประชาชนเป็นเรื่องการคาดการคาดคะเนไม่ใช่เรื่องของกระบวนการอะไรครับก็โปรดระงับการใช้จินตนาการของคุณจตุพรไว้ด้วยครับ
ครับขอสั้นๆสัก หนึ่งนาทีได้ไหมฮะเนี่ย
ท่านประธานที่เคารพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนาทีได้ไหมฮะ
สั้นๆครับท่านประธานที่เคารพ
มันคือท่านสั้นแล้วแต่ว่ายาวอ่ะของท่านสั้นแต่ยาว นะครับกรุณาเถอะครับอย่าอย่า
เอา ครับผมเห็นใจท่านประธานนะ
มันดึกแล้วนะ นะครับ สองนาทีครับ
ประเด็นเรื่องส่วนตัวของกับผมเนี่ย
ท่านจตุพรสองนาทีนะครับ
ที่ออกมาใส่ร้ายเนี่ยคุณควรจะไปถามพี่ชายของคุณ นับจำนวนอะมากกว่าผมเยอะอย่ามาทำปากดีเลย ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ อย่ามาเที่ยวสั่งสอนอะไรผม คนกรุงเทพฟังและคน อยุธยาลพบุรีฟังจะตกใจ เพราะคนเพชรบุรีบอกว่าถ้าน้ำไปลงทะเลและน้ำทะเลจะจืด และจะกลายเป็นปัญหา นี่แสดงว่าพวกผมต้องเทเกลือก่อนจะลงน้ำใช่ไหม หน้าตาเนี่ยควรจะพิจารณาด้วยเวลาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ประท้วงเหรอครับททีละท่านนะครับครับ
อยู่จนหน้าแก่กว่าพี่ชายแล้วครับ
หน้าแก่ก็หน้าไม่เหมือนคังคกอะครับ
<laughs> มีว่าที่จะติดคุกหลาย
ท่านประธานรัฐสภาครับ
ท่าน
คนใจเย็นสักครู่
ท่านจตุพรครับ
ผมอรรถพรพลบุตรสมาชิก
โปรดรอสักครู่ เดี๋ยวจะจัดรับน้องให้
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เดี๋ยวพี่จะบอกให้
ผมอรรถพรพลบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเพชรบุรีพรรคประชาธิปัตย์
พูดพูดพูดทีละท่านนะครับ เชิญผู้ประท้วงก่อนครับ
ผมใช้สิทธิพาดพิงครับ ท่านจตุพรได้พูดจาให้เกิดความเข้าใจไขว้เขวเรื่องน้ำจืดลงทะเลทำให้ทะเลจืดต่างๆนานาซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้นเป็นเรื่องของการใช้จินตนาการของคนมีเมียเยอะทั้งสิ้นครับ ท่านประธานครับผมได้ฝากให้สสกัน
นี่ ถ้าขืนพูดเรื่องเรื่องตัวจะพังทั้งพรรคนะผมเตือนไว้ก่อนนะ
ผมได้ฝากให้สสคันชิตทัพสุวรรณอภิปรายแทนในฐานะตัวแทนชาวประมงว่าภาวะน้ำท่วมที่มหึมามหาศาลมวลใหญ่ที่สุดรวมทั้งปัญหามลภาวะที่จะไหลลงก้นอ่าวไทยเนี่ยจะทำให้ปลาและระบบนิเวศวิทยาในอ่าวไทยเกิดปัญหาและพี่น้องชาวประมง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเกิด
เดี๋ยว
ปัญหาในเรื่องการ
ขอขอโทษกับท่านประท้วงเรื่องอะไรครับเนี่ย
นี่ใช้สิทธิพาดพิงนะท่านประธานนะ
ใช้สิทธิพาดพิงครับท่านประธาน
เดี๋ยวผมต้องอภิปรายจบก่อนยังจะใช้สิทธิพาดพิงได้
ผมก็ขออีก ครึ่งนาทีครับจะได้ หมดสิ้นกระแสความ
ท่านประธานต้องวินิจฉัยว่า
ท่าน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 
ผมอภิปรายจบก่อน
ท่านจตุพรจะ ท่านจตุพรฮะผมผมให้ทางนี้พูดก่อนนะครับ
ครับ มันจะเกิดผลกระทบต่อทางนิเวศวิทยาเรื่องความเค็มและทำให้ปลาและสัตว์น้ำเนี่ยล้มตายและพี่น้องชาวประมงจะเดือดร้อนซึ่งผมไม่เห็นรัฐบาลได้ประกาศนโยบายจะช่วยเหลือชาวประมงในอ่าวไทยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมประเด็นคือตรงนี้ไม่ใช่เรื่องไปเติมเกลือไอ้นั่นมันต้องใช้คนใช้จินตนาการอย่างลึกซึ้งนะครับจึงจะคิดตรงนั้นได้ ก็ไม่ หยุดอภิปรายก็หายาพาราเซตามอลกินเถอะครับ
ท่านประธานที่เคารพ
เดี๋ยวนะครับ ท่านท่านจตุพรผม ผมว่าท่าน ชี้แจงมานานพอสมควรแล้วนะครับ
ผม คือประเด็นที่ผมกำลังจะชี้แจงเนี่ยท่านประธานปล่อยเขาใส่ร้ายกับผมอีก
ท่านท่านเท้าความนานมากนะครับครับ
เอาสั้นๆกับท่านประธานที่ครับ
ผมขอ เหลือหนึ่งนาทีนะครับ ท่านประท้วงอะไรครับ ประท้วงอะไรครับ
ครับผมประท้วงท่านประธานครับผมณัฐ บรรทัดฐานกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ครับ
เชิญครับ
ผมเข้าใจว่าเรื่องของกรณีของการพาดพิงเนี่ยนะครับ ท่านประธานคงไม่ต้องกำหนดเวลาว่าหนึ่งนาทีสองนาทีหรือเท่าไหร่อย่างไรก็ตามเพราะว่ากรณีของการพาดพิงเนี่ยคือให้พูดเฉพาะในประเด็นที่พาดพิงซึ่งผมเข้าใจว่าท่านผู้ที่กำลังถูกพาดพิงอยู่นั้นก็ได้ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถ้ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแล้วมีผู้ประท้วงขึ้นอยู่เป็นระยะระยะแล้วท่านก็บอกว่าให้อยู่ในประเด็นแล้วก็ให้อีกหนึ่งนาทีพอมีผู้ประท้วงขึ้นมาอีกครั้งครั้งท่านก็บอกว่าให้อยู่ในประเด็นแล้วก็ให้อีกหนึ่งนาทีเนี่ยผมเกรงว่ามันจะกลายเป็นว่า ในท้ายสุดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นการอภิปรายต่อเนื่องมาอีกแล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่ากรณีที่มีการประท้วงขึ้นมาเนี่ยแล้วต้องการฟังคำชี้แจงเนี่ย ถ้าท่านยังปล่อยให้ผู้ที่กำลังถูกพาดพิงอยู่ ได้เปิดไมค์และพูดไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่ามันไม่จบหรอกครับผมผมเข้าใจว่านอกจากท่านผู้กำลังถูกพาดพิงจะ มึนไม่มึนเรื่องยาพาราเซตามอลแล้วเนี่ยผมคิดว่าท่านประธานอาจจะต้องใช้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าท่านท่านอาจจะมึนจนปิดไมค์ไม่เป็นแล้วครับ
ครับผมก็เริ่มมึนแล้วครับ ครับก็ท่านจตุพรก็ได้ยินชัดเจนนะครับครับ ผมก็พยายามจะ จะจะจะให้เรียบร้อยนะครับ
ท่าน
ขอความกรุณาอย่าง
สั้นๆท่านประธาน
ครับตอนนี้เหลือครึ่งนาทีแล้วครับ
คือท่านประธานถ้าอย่างนี้ก็ท่านท่านฟังผมก่อนนะ เวลาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อเวลาผมอภิปรายเนี่ยจะเรียงหน้ากันเป็นอย่างเงี้ย แล้วท้ายที่สุดก็จะมาตัดสิทธิ์ผม เรื่องส่วนตัวที่นายอัตพรพลบุตรพยายามกล่าวหาผม ผมจะไปอายใครล่ะผมพูดความจริงผมไม่เที่ยวแย่งเมียเพื่อนร่วมพรรคเนี่ย ที่ไปปล้นเมียใครเขาจะต้องหน้าอับอายไว้ไปหลบหลบซ่อนๆเรื่องนี้คุณกล้าดีอะไรมามาวิพากษ์วิจารณ์คนอย่างผม
ท่านจตุพร ไม่อยู่ในประเด็นแล้วล่ะ
ก็นี่กล่าวหาผมเมื่อกี้ท่านประธานไม่ได้ยินนะฮะท่านท่านประธานต้องกินพาราก่อน
ถ้าถ้าถ้างั้นผมไม่ผมไม่อนุญาตให้พูดนะครับ
แล้วมาใส่ความแบบนี้ได้ยังไงล่ะท่านประธาน
ข้างหลังมีประท้วงครับเชิญนะ
มากล่าวหาได้ยังไงในสภา
ท่านหยุดก่อนครับข้างหลังมีประท้วงครับ
ท่านประธานครับผมก่อแก้วพื้นทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ท่านครับผมยกมือขึ้นไม่ได้ประท้วงคุณจตุพรนะครับผมขออนุญาตใช้สิทธิ์พาดพิงต่อจากคุณจตุพรนะครับที่ท่านศิริโชคโสภาได้พาดพิงผมคู่กับคุณจตุพรเมื่อกี้นะครับ
สักครู่ได้ไหมครับขอให้จบ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็นเป็นท่านๆไป ทางโน้นมีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภา
ทีละท่านนะครับ
กราบเรียนประธานสภาที่ประธานรัฐสภาที่เคารพครับผมกุลเดช วพัฒนกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ ผมดูนาฬิกาท่านก็ค่อยๆลดมาให้ครึ่งนาทีก็ยังพูดอยู่นั่นแหละครับผู้ประท้วงผู้ก็อภิปรายไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนนู้นมาต่อคนนี้มาต่อนี่เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับท่านครับพรุ่งนี้ก็ยังต้องต่ออีกครับยังมีอีกหลายวาระนะครับท่านครับ ก็ประท้วงท่านนะครับท่าน ตามข้อห้าครับท่านควบคุมการประชุมด้วยครับ
ครับท่านจตุพรสรุปได้ยังครับ
ท่านประธานที่เคารพสั้นๆนะ สิ่งที่นายศิริโชคโสภากล่าวหากับผมทั้งหมด
เชิญฮะ
นายศิริโชคโสภากล้าอะไรมาเป็นเดิมพันบ้างกรณีของบริจาค เพราะสิ่งเหล่านี้มันเรื่องเซนซิทีฟกับชีวิตผม ชาตินี้ทั้งชาติเกิดมาผมไม่เคยชั่วแบบที่นายศิริโชคคิดชั่วแบบนั้น ผมพร้อมจะพิสูจน์ ส่วนเรื่องส่วนตัวก็ถ้าจะพร้อมทะเลาะกันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมเรียนยืนยันว่าหน้าที่ของพวกผมตลอดระยะเวลาเพราะผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรี ผมเป็นประชาชนเป็นสสระดมผู้คนนี่ก็ทำหน้าที่แล้วอย่าพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วคนอื่นอีกเลยแพ้ตลอดชาติ
ครับ ครับขอบคุณฮะ ท่านท่าน จะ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 ถึงสว่างนะครับเนี่ย ผมผมว่าพอเถอะครับนะครับไม่อนุญาตครับ ท่านรัฐมนตรีฮะเชิญฮะ
ครับ กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ
ผมผมผมวินิจฉัยแล้วนะครับ